สวัสดีค่ะ สวัสดีจากออสเตรีย มาพบกับบีอีกแล้วในช่องรักต่างวัยสะใภ้ออสเตรีย เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันไหมเอ่ย บีนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ เอ่อ โรงพยาบาลนะคะ บีหมอนัดนะคะ ก็คือหลังจากที่บีนะคะ กลับจาก เอ่อ เมืองไทยนะคะ มาถึงออสเตรียได้ เอ่อ หนึ่งวันนะคะ หมอก็จะมานัดตรวจอาการนะคะ นี่ค่ะทุกคน มันคือบรรยากาศที่เราคุ้นเคย โรงพยาบาลก็ค่อนข้างที่จะเงียบนะคะ จะไม่ค่อยมีคนพลุกพล่านเนาะ เพราะว่ามันก็จะเป็นนะคะ การนัดนะทุกคน ถ้าเขามีนัดเขาก็จะมานะคะ มันก็เลยทำให้ลดการแออัดนะ ของโรงพยาบาลไปได้นะคะ บีมีนัดตอนแปดโมงนะคะ แล้วก็มาก่อนเวลานะ ตอนนี้ เราสองคนกำลังนะคะ จะทานกาแฟก่อนนะทุกคน ที่นี่นะคะ เอ่อ เขาเรียกอะไร เวลาที่เรามีนัดแปดโมงใช่ไหม ถ้าเรามาก่อนเวลาเราก็มานั่งรอนะคะ อย่างคลินิกของบีนะ ถ้าแปดโมงเขาถึงจะเปิดห้องนะคะ เราถึงจะเข้าไปนั่งรอได้ แต่ถ้าเรามาก่อนเวลาเราก็ต้องหาที่นะคะ รอข้างนอกนะ เพราะว่า คลินิกเขายังไม่เปิดนะคะ เขาจะเปิดตามเวลาเป๊ะๆเลยนะทุกคน Habe ich schon gemacht. <laughs> Schön gesagt. เออ บ้านเราก็อยู่ใกล้ๆเนาะ อินจิเนียร์เนาะ
Was?
Nicht weit weg. Wohnung.
Von hier?
อืม
Nicht weiter. Mit Schoko gefüllt.
พอถึงเวลานะคะ แปดโมงนะคะ คลินิกเขาก็เปิด บีก็ได้เข้าไปในคลินิกแล้วนะคะ ตอนนี้ บีก็อยู่ในคลินิกค่ะทุกคน แล้วก็พอเราเข้ามาถึงนะคะ เขาก็จะมีสายคาดให้เรานะคะ ว่าชื่ออะไรนะคะ อายุเท่าไหร่ หลังจากนั้นนะคะ เขาก็จะมา เอาเลือดเรานะคะ ไปเข้าห้องแลบค่ะ ไปตรวจ บีก็นะคะ เอ่อ จะนั่งรอแบบนี้นะทุกคน บีก็จะเอา เอ่อ แท็บเล็ตไปด้วย หรือว่าโทรศัพท์นะคะ แล้วก็มีอินเทอร์เน็ต ก็นั่งดูหนังฟังเพลงนะคะ รอนะคะว่า เออ เลือดของเรานะคะ ที่คุณหมอเอาไปตรวจนะคะ มันเป็นยังไง มันโอเคไหม สำหรับบีนะคะ อันนี้ก็เป็นเคสของบีนะคะ ของบีก็ฝังพอร์ตไว้ที่หน้าอกนะคะ ตอนที่บีกลับจากเมืองไทยนะคะ วันนี้คุณหมอนะคะ ก็ได้ แทงเข็มเข้าไปนะคะถึงสี่ครั้งเลยนะคะ แต่ก็ไม่เจอนะคะ คุณหมอก็คาดว่านะคะเอ่อพอร์ตมันจะเอียงค่ะพี่ๆสงสัยบีนะจะได้นะคะเอ่อซ่อมอีกแล้วนะคะ เป็นครั้งที่สี่ก็เจ็บมากเลยนะคะ ก็ไม่อยากทำแล้วนะคะ ตอนนี้มันก็จะเจ็บแป๊บๆนะคะ ก็คือถ้าเราใส่พอร์ตแล้วนะ ทุกคนเราจะต้องระมัดระวังนะคะ แต่ว่าไปเมืองไทยบีก็ทำหลายอย่างนะคะ แต่บีไม่ได้ออกกำลังกายอย่างหนัก แต่บีไม่รู้ว่าเออมันเกิดจากสาเหตุอะไรเนาะ แต่ว่าตอนที่เขาฝังพอร์ตเข้าไปนะคะ มันฝังใกล้ๆกับเอ่อกล้ามเนื้อตรงแขนเราใช่ไหม แล้วก็แขนที่เอ่อฝั่งที่เขาฝังอะค่ะ บีก็เป็นแขนที่ถนัด บีก็จะทำงานทำกับข้าว ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมันเป็นแขนที่ถนัด เพราะว่าแขนอีกข้างหนึ่งของบีอะมันไม่มีแรงนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะบีก็ได้ไปเอ็กซเรย์หัวใจด้วยนะคะ เขาก็เรียก ที ซี สแกนหรือเปล่าบีก็ไม่แน่ใจนะคะ ก็ไปนะคะ ก็หัวใจดีอะไรดีนะคะ แต่ว่าคราวหน้าสงสัยจะต้องมานะคะ เอ็กซเรย์เช็คดูนะคะว่าพอร์ตมันเอียง มันต้องซ่อมอะไรยังไงนะคะ วันนี้นะคะก็เลยไม่ได้เจาะเลือดเอาเลือดจากเอ่อที่พอร์ตนะคะ ก็เอาเลือดจากที่แขนนะคะ เพราะว่าบีอ่ะเป็นคนเส้นเหมือนกับอ้วนนะคะ แล้วเส้นมันไม่มีมันหาเส้นยากนะ แต่ว่าพี่พยาบาลเขาก็นะคะ เอ่อเจาะเลือดให้บีนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะบีก็จะมารับ Antikörper นะคะ มันก็จะเป็นนะคะยาหลอดใหญ่ๆนะคะ ก็บีไม่แน่ใจนะคะว่ามันมีกี่ซีซี ก็ไม่เยอะนะคะ ก็จะฉีดเข้าไปที่ต้นขานะคะ ใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เอ่อ ก็เสร็จเรียบร้อยนะ เราก็สามารถที่จะกลับบ้านได้นะคะ ก็จะใช้เวลานะคะจาก แปดโมง เอ่อ วันนี้ของบีนะคะ ก็ตอนที่เขาฉีดยาให้บีอะประมาณ สิบเอ็ดโมงนะคะ ที่เขาเสร็จนะคะ หลังจากนั้นนะคะ คุณหมอเขาก็จะให้นะคะ เป็น เอ่อ ใบนะคะ ใบแพทย์นะ คือถ้าเรานะคะต้องการ ใบสั่งยานะคะ คุณหมอเขาก็จะเขียนให้ แล้วเขาก็จะมีนะคะ เป็น เป็นจดหมายนะคะ เอาไว้สำหรับนัดครั้งหน้านะคะ ให้ ให้เรานะคะมา ส่วนในจดหมายนะคะ เขาก็จะเขียนบอกไว้เลยว่ากี่โมงนะคะ ที่เรามีนัดนะคะ เราต้องมาทำอะไรบ้างนะคะ มา เราต้องมาเช็คร่างกาย อันนี้นะคะ เราก็จะต้องดูเองนะคะ ดูดีๆนะคะ เราจะต้องช่วยเหลือตัวเองด้วยนะคะ รับยารับใบแพทย์นะคะ กลับบ้านได้เลยค่ะ
ช่วงนี้มันก็จะเข้าฤดูใบไม้ผลินะคะ ก็จะเห็นความเขียว เอ่อ เห็นดอกไม้บานนะคะ ช่วงนี้นะ จะเป็นอะไรที่สวยงามมากๆเลยค่ะ
แฟนของบีนะคะเขาก็มารอรับบีข้างนอกนะคะ คือมาส่งบีที่โรงพยาบาลนะคะ แล้วแกก็ออกไปทำธุระของแกนะคะ พอบีใกล้จะเสร็จแล้วบีก็จะโทรบอกเขาว่าใกล้เสร็จแล้วนะคะ แฟนบีก็จะมารับค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลานะคะ เกือบเที่ยงแล้วค่ะ แฟนของบีนะคะก็หิวแล้ว เดี๋ยวบีจะพาพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปทานอาหารกันนะคะ ร้านอาหารที่บีจะพาไปนะคะ แฟนเขาก็รู้นะคะว่าเออมีร้านอาหารตรงนี้นะคะ ใกล้ๆกับที่อพาร์ตเมนต์เรานะคะ แล้วก็อร่อยด้วย แล้วก็วิวสวยๆค่ะ บีก็จะพาทุกคนนะคะ ไปดูนะคะบรรยากาศนะคะ ตอนนี้นะคะเราสองคนก็จะต้องใช้ชีวิตอยู่ในวีนนะทุกคน สิ่งแวดล้อมนะคะก็จะเปลี่ยนไปนะคะ จากป่าเป็นตึกแล้วค่ะ
Da komm her. Da komm her.
ผมเอ
Das ist die Bell den Schädel über das Dumme.
Was sie?
Ja,
อ๋อฟินโซทูเออฟิน โซทู
ja, der Alte.
เฮ้ยอ๋อฮะ Wie böse.
Ja, ja. Komm, komm.
Wer ist nicht nicht grüße, nicht klagen. Chassis ist schön.
Wienerin. Ja, ja.
Wirklich.
So, Fuß. Da komm her. Wir haben schon bestellt, danke.
Tony. Tony, sister. <laughs> Brav. Sis. Tony, sis. Ja, gut. Hallo.
Oh, grüß Gott. สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เชิญเสียเชิญ
Aber nicht mit Essen spielen, weil das darf man nicht.
Sehr gut.
Hm? Ich bin grad.
Mhm.
Weiß ich nicht, ob es dir schmeckt.
Jo. ชมมาม่าอือหือ
Wir zahlen dann bitte.
Ja, sehr gerne.
Dankeschön.
Gepasst.
Ja, ja.
Dankeschön. Was ist mit dir?
Siehst du, du sie.
Sehr schön. <laughs> ร้านอาหารกว้างมาก ๆ เลย ดูวิวก็สวยด้วยนะ Wahnsinn. Sehr schön. อือฮึ Aber noch kalt เนอะชาซีเนาะ
Ja, sehr kalt.
โอ้ Wahnsinn. Geh mal. อิ่มท้องแล้วโบนี่
Hast du Flasche?